ป้ายายแหลมถือหยังดูนี่
โอ้ย ถือ
อิหยังเครื่องดื่มบ่นี่ยาย
เครื่องดื่มสมัยพุ้น
โอ้
อิหยังก่อน อิหยังก่อน
สมัยพุ้นแปลว่าหยัง
สมุนไพร
โอ้ย
พ่อปีนท้องแล้วตอนนี้ก็ได้
หน่อย มันคือสมจีดีตังกุยจับได้แม่นบ่นี่
โอ้
แม่นแม่นแม่น นี่แหละตัวมัน นี่แหละตัวมัน
อันนี้บ่ครับ ผู้สนับสนุนเฮา
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
สมแท้บ่
สมแท้
ผู้สาวมาให้มาหันนี่บ่เลย
เออ ผู้สาวเอาให้มาหัน
ผู้สาวเมียเขา
เอาจักแม่มันแล้ว
นี่ก็ได้
ผู้สาวหลานเนาะ
ไอ้ญี่ปุ่นเคยกินอยู่บ่
เคยกินนะครับนี่ครับ
เคยกินอยู่ไส
โอ้ ซาจำได้ วันอยู่เซเว่นอยู่ครับนี่ เออ พี่น้องอยู่เซเว่นมีแม่นบ่นี่ มีเด้นี่ แม่น โอ้ย ฮ่าเอ้ย จำได้แล้วนี่ เซเว่นอีเลเว่น มีครับนี่ครับ เครื่องดื่ม GSD แม่น เคยกินนะครับ
พ่อแหลม
ยังเฮ็ด
โซกระโดดบ่
เฮ็ดหยัง
เมื่อเชิญยืน เชิญยืน
โอ้ เชิญยืนบ่
เชิญนั่ง
โอ้
กูสาดไว้นั่งไปยืนโซกันอยู่ มา มา มา
เอาไปนั่งนะแม่
เอาไว้ก่อน
ครับ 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 เอาไว้ เอาจีดีบ่
ห่วงบ่
ยายแหลมนี่กินซุมื้อนี่เนาะ
กินซุมื้อ
กินซุมื้อ
โอ้
แม้แต่มื้อใดบ่อยาก
บ่เสียงเปิดขวดไหม
เออ
สุดยอดว่ะ
กินให้เบิ่ง
เออ
เขย่าขวดก่อนกิน บ่แม่นกินซะก่อนจังเขย่าขวด
ก็บ่เย็นมาได้
บ่เย็นมาได้
แต่ว่าการแซ่บคือเก่า
เขย่าก่อนพ่อ เขย่าก่อน
นี่นี่ ส้น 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 ส้น
รสชาติเป็นไงเอา พูดแล้ว
เอาเขย่า
ยาย ยาย ยายแหลม ยายแหลม ส้น ส้น ส้น
อันนั้นบ่แม่น
ส้น เขย่าอยู่ เขย่าอยู่
เขย่าทางในว่ะ
พอแล้ว
พูดแดงกัน
อันนั้นบ่แม่นเขย่า ลิงหยุ่มง่าไม้แนวนั้น
ชอบเป็นลิงแล้วปีนี้
เป็นหยังไง
เออ เป็นแมว
ไว้
กินแล้วเป็นยังไงพ่อแหลมเอา
กินแล้วกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉง
โอ้
เออ มีอารมณ์
ทั้ง
สุนทรี
โอ้
โอ้ ม่วนซื่นโฮแซวตัว
ผสมหยังก่อพ่อ ผสมน้ำผึ้งแม่นบ่เนี่ย
มาได้ไปถามเขาเบิ่ง
แม่เขาเขียนไว้อยู่ข้างขวดแม่
อ๋อ
สุขภาพก็ดีพี่น้องครับนี่ ขับล้างสารพิษออกจากร่างกายในโต มันเป็นสมุนไพรโสมแท้ๆครับพี่น้องครับ
ตังกุยจับ
จิโปมคอนเฟิร์มเลยครับนี่
โอ้ย
แม่น พ่อแหลมนี่กินประจำได้นี่ ปีหน้าก็ 70 ปี แต่ว่าร่างกายเราแข็งแรง แข้วยังเบิดสุเหลี่ยมครับพี่น้องนี่แข้วครับ
โอ้ย
บ่ได้จัดฟันคือหมู่ แต่ว่าฟันเราก็สวยครับนี่
เออ แม่นๆ
แต่ว่าปีนี้อยากเหลืองนิดหน่อย เพราะว่าเราไปกินขี้นำเนี่ย
เฮ้ย หาบอกหามา ผู้อื่นเขากินกันเป็นขวดได้สม
มันบ่แม่นกินขี้
เป็นหยัง
เกิดวันจันทร์
โอ้ เกิดวันจันทร์เป็นหยังดวงบ่ดีบ่
สีเหลืองตัว
สีเหลือง โอ้ สีเหลือง
เว้าดีมีเหตุผลอยู่
โอ้ แสดง
วันจันทร์สีเหลือง
โอ้
วันอังคารสีหยังก่อน
มาคันสีหยัง
กันสีชมพู
ชมพูหน่อยๆ ในน้ำลายนะมันฝนตกลิ้นเอาโลด
อันมื้อนั้นก็จังวันพฤหัสซะนะ
ไหน
สีม่วง โอ้ ยาแล ยาแลท่าแข้ว เออ ยายหนุ่ยนะ
โอ้ กินจิบอ่ะ เออ กินเต็มที่ได้จิบดิ
ส้น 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 ส้น
เราสิกินในที่ละจิบเด้ เรากินมันบ่ได้
โอ้ กินเบิดบ่ได้ แข้วหล่นแซ่บแฮงเนาะ
แต่ผู้อื่นเขากินมื้อละบ่เกินสองขวด พ่อแหลมกินมื้อละแพ็คแล้ว
บ่ นี่เขามาให้
เอาเสียมาให้บ่
เอามาให้ลาว ผู้สาวมาให้ลาว อย่ากินหลายเด้อ อย่ากินเบิดนี่เด้
กินมื้ออันนั้นละ
บ่ มื้อนี้อย่ากินอีกเด้อนี่ จะกินเบิดนี่ เขาสิเอิ้นว่าสแต็กเด้อนี่ ดีนะ
สแต็กใครตัว
เป็นหยังอีก
มันบ่เสเวอร์เสเวอร์
เอาแซ่บๆ ยายแหลมแซ่บๆ สุดยอด กระซุ่มกระซวยกับ GSD สมตับก๋วยจั๊บ ขอบคุณยายแหลมและญี่ปุ่นจันร้อย
เย้ ครับผม